สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการปรับคลื่นหรือว่าการปรับพลังงานของตัวเราให้เท่ากับพลังงานของโลกนะคะ ที่กาตี้ได้พูดไปแล้วในบทที่แล้วค่ะ ทำไมเราจะต้องปรับพลังงานของตัวเองให้เท่าหรือสูงกว่าพลังงานของโลก ก็เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข สุขกาย สุขใจ จิตใจมั่นคงขึ้น ความรู้สึกนิ่งขึ้น มีแต่ความรักที่ไร้เงื่อนไขมอบให้ผู้คน ไม่ตัดสินผู้อื่น และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ในการปรับพลังงานหรือเรียกสั้นๆว่าการปรับคลื่น คลื่นในที่นี้คือคลื่นของสมองของเราเองค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าสมองของมนุษย์เรามีคลื่นด้วยหรอ ใช่ค่ะ สมองของมนุษย์เราเป็นคลื่น ซึ่งคลื่นสมองของมนุษย์นี้นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งออกเป็น 5 คลื่นด้วยกันนะคะ 1. คลื่นสมองระดับเบต้าค่ะ โดยทั่วไปของคลื่นสมองมนุษย์เราจะอยู่ในสภาวะนี้กันนะคะ คลื่นนี้จะมีระบบประสาทอัตโนมัติซิมพาเทติกค่ะ เพื่อทำงานเพื่อต่อสู้หรือว่าหนีค่ะ 2. คลื่นสมองระดับอัลฟา คลื่นนี้จะเกิดเมื่อสภาวะก่อนหลับค่ะ การสวดมนต์ กำลังใช้สมาธิ การนวดผ่อนคลาย เมื่อสมองเข้าสู่คลื่นนี้แล้ว เราจะมีจิตใจที่สงบขึ้น อารมณ์ดีขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถเข้าถึงความจำได้อย่างรวดเร็ว สติจับความได้ ทำให้มีความคิดด้านบวกเพิ่มขึ้นค่ะ 3. คลื่นสมองระดับเดลต้า เป็นคลื่นสมองระดับต่ำที่สุด คลื่นนี้เกิดจากการที่เราได้หลับลึกนะคะ และการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง เราจะเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายสูงมาก เซลล์ในร่างกายของเราจะซ่อมแซมตัวเอง สร้างความจำระยะยาว และมีความสุขสงบในจิตใจด้วยค่ะ 4. คลื่นสมองระดับทีต้า คลื่นนี้จะเกิดจากการที่เรานอนหลับและการทำสมาธิ เราจะมีสภาวะที่ผ่อนคลายสูงมากๆ เราสามารถเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกได้ ทำให้จิตใจสงบ ร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุขเพิ่ม ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นค่ะ 5. คลื่นสมองระดับแกมมา คลื่นสมองแกมมาเป็นคลื่นความถี่ของคลื่นสมองที่เร็วที่สุด คลื่นชนิดนี้จะทำให้เกิดความมีสมาธิสูงสุด และเป็นคลื่นความถี่ที่ดีที่สุดของสมองที่ทำให้เกิดสติปัญญาเลยค่ะ จากปกติที่เราใช้ชีวิตกันในแต่ละวัน สมองของเราจะอยู่ในคลื่นระดับเบต้า ก็คือคลื่นที่1นะคะ เมื่อมีปัญหามากระทบ บางคนจะจมอยู่กับปัญหานั้นค่ะ หาทางออกไม่เจอ ทำให้เกิดความทุกข์ ทุกข์ระทมในจิตใจ ไม่มีทางออก ร้องไห้ ฟูมฟาย เศร้าเสียใจ แต่ถ้าหากเรามีคลื่นสมองที่สูงกว่าระดับเบต้าขึ้นมาอีก และเมื่อเจอปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิต สมมุติว่าปัญหาเช่นเดียวกับคนที่มีคลื่นสมองระดับเบต้านะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ เราจะพบทางออกค่ะ จิตใจของเราจะมั่นคง ความเศร้าเสียใจจะน้อยลงไปตามระดับของคลื่นสมองเรา ยิ่งสมองของเราอยู่ในระดับแกมมาแล้ว ไม่มีปัญหาหรืออะไรที่จะเข้ามากระทบจิตใจได้เลยค่ะ เพราะเราสามารถรู้เท่าทันปัญหานั่นเอง และมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมที่จะหาหนทางแก้ไขปัญหานั้นได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆจะทำอย่างไรในการยกระดับคลื่นสมองของตัวเอง นั่นง่ายมากๆเลยค่ะ คือการพาตัวเองไปอยู่ในที่สงบ อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ห่างจากอุปกรณ์มือถือ แท็บเล็ต อุปกรณ์ที่ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ใช้เวลาทำงานอดิเรก กิจกรรมที่ชอบ ฟังเพลง เล่นดนตรี หรือว่าวาดภาพ เล่นโยคะ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ฝึกสังเกตลมหายใจให้ผ่อนคลาย ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ก็คือการฝึกสมาธินี่แหละค่ะ หากเพื่อนๆอยากมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น มีความสงบสุขในจิตใจ มีอารมณ์ที่มั่นคงขึ้น เพื่อนๆควรจะฝึกให้นั่งสมาธิบ่อยๆเลยนะคะ กาตี้ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับบทนี้หากเพื่อนๆไม่เข้าใจ เพื่อนๆอาจจะกลับมาฟังซ้ำ หรืออาจจะเข้าไปอ่านจากเว็บไซต์ที่กาตี้เข้าไปหาข้อมูลระดับคลื่นสมองก็ได้นะคะ กาตี้จะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์ค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ